สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กระผมนายจิรัตน์จันทโรธรหัสนักศึกษา หก สอง ห้า หนึ่ง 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 เจ็ด เก้า หก หก ครับ วันนี้นะครับผมนะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ แน่ๆๆทุกคนคงสงสัยแล้วสิครับว่าการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่คืออะไร วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายให้ชัดเจนกันเลยครับว่าการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่นี้คืออะไร การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่นะครับเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนของทางสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ครับ ซึ่งทางสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับจะมีทั้งหมด สิบ คณะ และแน่นอนครับ การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ จะอยู่ในคณะของบริหารธุรกิจนั่นเองครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับก่อนที่จะมาชื่อของเออการจัดการธุรกิจค้าสมัยใหม่นะครับ ก็จะเป็นชื่อของการจัดการธุรกิจการค้าปลีกซึ่งเวลาเวลาผ่านไปเวลาผ่านไปเวลาผ่านไปปุ๊บก็เปลี่ยนมาเป็นการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่นั่นเองครับ การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่นะครับเป็นการเรียนการสอนของ Web-based Application นะครับซึ่งหลักสูตรนี้นะครับจะจัดอยู่ของทางสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ทั้งหมดเลยครับเพราะว่าสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับเล็งเห็นการศึกษาของทางประเทศไทยนะครับซึ่งจะทำให้นักศึกษานะครับได้ลงไปปฏิบัติงานจริงก่อนกลับมาเรียน หรือว่าจะเป็นการเรียนก่อนค่อยลงไปปฏิบัติงานจริง ซึ่งจะทำการเรียนการสอนคือฝึกงาน สาม เดือน และเรียนอีก สาม เดือน หลักสูตรตลอดเวลา สี่ ปีนั่นเองครับ วันนี้นะครับการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่นะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าทำงานเซเว่นได้อย่างเดียวใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราจะมาตีลึกตีแตกของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ในคณะธุรกิจการค้าสมัยใหม่นั่นเองครับสำหรับคณะนี้นะครับตอนฝึกงานนะครับเราต้องฝึกงานที่เซเว่นอีเลฟเว่นอ่าทำไมต้องฝึกงานที่เซเว่นอีเลฟเว่นมีคำตอบครับ เพราะการฝึกงานที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเป็นเครือข่ายของทางสถาบันนั่นเองครับ การตั้งการจัดตั้งสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับจัดตั้งโดยท่านเจ้าสัวธนินนั่นเองครับ ซึ่งทางสถาบันนะครับเป็นเครือข่ายของทาง ซี พี โอ ซี พี แรม นะครับ แน่นอนครับก็เป็นผู้จัดตั้งเซเว่นนั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับ สาเหตุที่เราจะต้องลงไปปฏิบัติงานที่เซเว่นอีเลฟเว่นนั่นก็เป็นเพราะว่าเราจะเข้าไปเรียนรู้ระบบบริหารงานของทางร้านนั่นเองครับ จะทำให้ตรงกับหลักสูตรทางด้านคณะบริหารธุรกิจเองครับสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่จะสนใจในการเรียนที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์อย่าลืมคณะการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่นะครับ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ทุกคนจะได้รู้ว่าการทำงานไปด้วยและเรียนไปด้วย คือการฝึกประสบการณ์แบบจริงๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ